ทุกคนรู้ปะว่าเจ้า PLASK คืออะไร ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟัง เจ้า PLASK เนี่ยเป็น เอ ไอ ที่สามารถแปลงไฟล์วิดีโอให้เป็นภาพ ทรี ดี ที่สมจริงยิ่งขึ้น แถมยัง อืม ทำให้มันออกมาดีได้ยิ่งกว่าเดิมด้วยนะ ส่วนมากเจ้า PLASK เนี่ยจะใช้ในวงการเกม แล้วก็แอนิเมชัน ซึ่งสองตัวเนี่ยเป็นแกนหลักในการใช้สามมิติอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ใช้แค่นั้น มันยังสามารถยืดหยุ่นไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่น อย่างเช่น อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเราเพิ่มมากขึ้นด้วย เนื่องจากมันเป็นสามมิติ
เพื่อนๆ ก็คงสงสัยกันสินะคะว่าเราจะใช้ PLASK ไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้เราขอเสนอการสร้างสรรค์คอนเทนต์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ โดยใช้ Visual Influencer หรือ VTuber ค่ะ เป็นการสร้างแอนิเมชัน ทรี ดี ที่ขยับได้สมจริง และพูดได้ตามเสียงของเราค่ะ ส่วนมันจะเป็นยังไงนั้น เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะ
และนี่คือหน้าตาของเจ้าเว็บไซต์ PLASK.ai เว็บไซต์แอนิเมชันที่จะช่วยให้การทำแอนิเมชันของคุณไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เปลี่ยนตัวละครของคุณให้นุ่มนวลขึ้น มีชีวิตชีวา แค่ขยับตัวจริง เอ ไอ ก็สามารถจัดท่าจัดองค์ประกอบให้ได้ตามเลยค่ะ VTuber กับดนตรีเป็นของคู่กัน เพราะหลายๆ คนเริ่มต้นจากการเป็นนักร้องเสมือนจริง หรือแม้แต่เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัว พวกเขาสามารถใช้ตัวละคร ทู ดี หรือ ทรี ดี เป็นตัวแทนของตัวเองในการแสดงสด หรือแม้กระทั่งจัดคอนเสิร์ตออนไลน์ นอกจากการ cover เพลงยอดนิยมแล้ว หลาย VTuber ยังออกผลงานเพลงของตัวเอง และทำให้แฟนๆ ติดตามเหมือนกับศิลปินทั่วไปด้วย นอกจากดนตรีแล้ว VTuber ไม่ได้เป็นแค่ครีเอเตอร์ธรรมดา แต่ยังเป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่มีพลังมากในโลกออนไลน์ หลายแบรนด์เริ่มนำ VTuber เข้ามาทำการตลาด เพราะพวกเขามีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น และสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเฉพาะได้ง่าย ตัวอย่างเช่น บางบริษัทใช้ VTuber เป็นพรีเซนเตอร์สินค้า หรือแม้แต่เป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์ขององค์กร เช่น หน่วยงานรัฐบาลในญี่ปุ่นที่ใช้ VTuber โปรโมทการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่สินค้าเท่านั้น แต่ VTuber ยังสามารถใช้แพลตฟอร์มของตัวเองเพื่อสื่อสารข่าวสาร และสร้างภาพลักษณ์ที่สดใสให้กับองค์กรได้อีกด้วย และอุตสาหกรรม VTuber เป็นตลาดที่ใหญ่มาก สามารถสร้างรายได้มหาศาล ไม่ว่าจะเป็นจากการสตรีมไลฟ์สด การรับสปอนเซอร์ หรือแม้แต่กระทั่งการขายสินค้าของตัวเอง นอกจาก VTuber แล้ว เรายังมีศิลปินอวตารอีกด้วย ศิลปินอวตารในบริบทนี้หมายถึง ตัวแทนเสมือนของศิลปินที่ใช้ในโลกออนไลน์ ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบของ ทู ดี ทรี ดี คล้าย VTuber ศิลปินอวตารสามารถสร้างรายได้ได้หลากหลายช่องทาง เช่น การขายเพลงและอัลบั้มดิจิทัลบนแพลตฟอร์มอย่าง Spotify และ Apple Music Super Chat และ Visual Gift จากแฟน ๆ ที่สนับสนุนผ่านไลฟ์ YouTube หรือ Twitch
ถ้า เอ ไอ สามารถช่วยให้ใครก็ได้สร้างอนิเมชั่นคุณภาพระดับโปรได้ง่ายขึ้น นั่นหมายความว่า ในอนาคตเราจะยังแยกแยะระหว่างนักสร้างสรรค์กับเครื่องมืออัตโนมัติได้หรือไม่ หรือว่าวงการแอนิเมชั่นกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล
<laughs>